เข้ามาก็เจอส่วนของห้องโถงนะครับ ห้องโถงก็มีขนาดยาวอยู่ที่7เมตร50นะครับ กว้างประมาณ3เมตรนะครับ เป็นห้องโถงยาวเลยนะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ ในส่วนของโซน living room ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ แล้วก็โคมไฟดาวไลท์ แบบโคม4นิ้ว4โคมนะครับ ตรงกลางก็เป็นโคมไฟ chandelier นะครับ คริสตัลนะครับ นี่คือโถงบันไดนะครับ สวยงามนะครับ ห้องนอนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณ3คูณ3เมตร50นะครับ ก็ติดตั้งม่านโดย SR ผ้าม่านอีกแล้วนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชม ประตูบานเลื่อนนะครับ เลื่อนได้2บานนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ออกมานั่ง ปาร์ตี้กันได้เลยนะครับ แบบจุใจเลยนะครับ ก็ขนาดอยู่ที่ประมาณ6คูณ6เมตรนะครับ ในส่วนของ ระเบียงตรงนี้นะครับ ระเบียงที่อยู่ใต้ชายคานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ตำบลสแกโพรงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองนะครับ มารีวิวบ้าน2ชั้นสวยๆนะครับ ก็เป็นบ้านของพี่ปิ่นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับ พี่ปิ่นที่อนุญาตให้รีวิวบ้านนี้ไปเป็นแนวทางไปเป็นไอเดียนะครับ แล้วก็เรียกใช้บริการ SR ผ้าม่านนะครับมาติดตั้งม่านนะครับ ให้กับบ้านสวยๆหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน2ชั้นนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าใหญ่โตทีเดียวนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นบ้านโทนสีชมพูอ่อนๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ บ้าน2ชั้นหน้ากว้าง ทรงปั้นหยาผสมกับทรงจั่วนะครับในส่วนของหลังคาเป็นซีแพคโมเนียนะครับ พื้นที่สอยนะครับทั้งด้านบนด้านล่างก็200 ตารางเมตรนะครับ มีโรงจอดรถนะครับ มีห้องโถงนะครับห้องโถงใหญ่เลยอยู่ตรงด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นห้องนอนนะครับ แล้วก็มีเฉลียงมีระเบียงนะครับสแตนเลสนะครับ ด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางได้นะท่านผู้ชม ส่วน ผู้รับเหมาเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเดินชมรอบๆบ้านกันก่อนนะครับ มีโรงจอดรถให้นะครับจอดรถได้ประมาณ1คัน แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีก 2-3 คันนะครับ โทนบ้านก็เป็นโทนประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะครับ โรงจอดรถนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จอดรถได้ประมาณคันหนึ่งนะครับ ด้านบนก็เป็น ระเบียงนะครับ ด้านหลังตัวบ้านครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ สไตล์ยุโรปประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นด้านมุมตรงข้ามนะครับ ของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านก็เป็นบ้านหน้ากว้างประมาณนี้นะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับ ก็ดื่มน้ำดูส่วนของโรงจอดรถกันก่อนดีกว่านะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ โรงจอดรถนี่ก็ทะลุไปยังห้องครัวหลังบ้านได้นะครับ ประมาณนี้ จอดรถได้ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีประตูไม้นะครับ เข้าไปในส่วนของฟังก์ชัน ห้องโถงนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องครัวนะครับ แล้วก็ ชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับ ก็เป็น ไม้นะครับบานเปิดนะครับ เข้ามาก็เจอส่วนของห้องโถงนะครับ ห้องโถงก็มีขนาดยาวอยู่ที่7เมตร50นะครับ กว้างประมาณ 3 เมตรนะครับ เป็นห้องโถงยาวเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งม่าน SR ผ้าม่านนะครับ เป็นม่าน จีบซ่อนรางนะครับ สี ทองทองประมาณนี้นะครับ สีทองนะครับ เป็นม่านสีทอง ส่วนผนังจะเป็นสีครีมครีมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องโถงนะครับ ของบ้านหลังนี้นะครับ ห้องโถงยาวเลยนะครับท่านผู้ชม มีช่องแสงอยู่ 3 ด้านนะครับ ตรงนั้นด้านหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นด้านหนึ่งนะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ ในส่วนของโซน living room ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ แล้วก็โคมไฟดาวไลท์ แบบโคม4นิ้ว4โคมนะครับ ตรงกลางก็เป็นโคมไฟ chandelier นะครับ คริสตัลนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของโซน living area นะครับ ที่นั่งดูหนังนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำรวมของชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมกันหน่อยก็ได้นะครับ ก็ประตูนะครับ ประตูก็เป็น UPVC ขนาด 70 สูง 2 เมตรนะครับ เป็นกระจก พ่นฝ้านะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ ก็อยู่ใต้บันไดครับท่านผู้ชม มีโซนแห้งโซนเปียกนะครับ เข้ามาก็เจอโซนแห้งก่อนเลยนะครับ เคาน์เตอร์สำเร็จรูปนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบ นี้นะครับ แขวนบนผนังนะครับ รายละเอียดของพื้นนะครับ เป็นกระเบื้องขนาด 40 คูณ 40 นะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับ โซนเปียกเลยนะครับ ถือว่าเป็นห้องน้ำขนาดยาวเลยนะครับ มีฉากกั้นเป็นกระจกนะครับ กระจกอลูมิเนียมนะครับ โซนแห้งก็มีกระจกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นตู้แขวนนะครับ เก็บข้าวของได้นะครับ ผนังก็กรุด้วยกระเบื้องผนัง มีโคมไฟให้1โคมเป็นดาวไลท์4นิ้วนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนเปียกนะครับ ก็ถือว่าใช้สอยในส่วนของใต้บันไดนะครับให้เกิดประโยชน์โดยการทำเป็นห้องน้ำนะครับ มีชักโครกทูพีซนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็คั่นด้วยโมเสกนะครับ ผนังก็เป็นผนังโทนสีครีมนะครับ ลาย หินอ่อนนะครับ มีช่องแสงด้วยนะครับ ตรงโซนเปียกนะครับ ช่องแสงหน้าต่าง ในส่วนของโซนอาบน้ำก็เป็น rain shower hand shower นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมของชั้นหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ฝรั่งเลยนะครับท่านผู้ชมเข้ามาก็เจอส่วนของห้องครัวจะอยู่ติดกับห้องโถงนะครับ ห้องครัวก็เป็นทรง L ประมาณนี้นะครับ กระเบื้องกันเปื้อนนะครับ กระเบื้องกันเปื้อนลาย ตุ๊กตานะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นระบบควบคุมโซลาร์เซลล์นะครับเพราะบ้านนี้มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับอยู่บนหลังคานะครับ ตรงนี้ก็เป็นโคมไฟแขวนโคมไฟห้อยของ ห้องครัวนะครับ ด้านหลังก็มีห้องนอนนะครับอยู่1ห้องนะครับอยู่ชั้น1ครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับขนาดก็ประมาณอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ อยู่ชั้น1นะครับ ถัดจากโถงนะครับ ก็จะมีห้องนอนครับถือว่าเป็นบ้านที่มีห้องนอนอยู่4ห้องเลยนะครับ ตรงนี้เป็นด้านตรงข้ามประตูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ detail เดียวกันนะครับด้านบนก็โคมไฟ5โคมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ด้านบนกันนะครับก็มีบันไดนะครับประมาณนี้นะครับมีบันไดอยู่2 step นะครับ step แรกแล้วก็มีชานพักบันไดตรงนั้นแล้วก็ step 2ขึ้นไปยังในส่วนของชั้น2นะครับ ตามจมูกบันไดก็มีอลูมิเนียมนะครับ จมูกอลูมิเนียมกันลื่นนะครับกระเบื้องลายไม้นะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็น ไฮไลท์ของบ้านครับก็คือโถงบันไดนะครับท่านผู้ชม โถงบันไดก็มีกระจกตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกตรงนี้นะครับกระจกบานยาวเลยนะครับ เป็นบาน fix แต่ส่วนตรงนี้จะเป็นบานเลื่อนนะครับมีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ เป็นชานพักของบันไดนะครับแล้วก็เดินมา วนมาก็เป็นบันไดขึ้นไปยังชั้น2นะครับ ด้านบนก็มีโถงนะครับโถงชั้น2นะครับ ขนาดประมาณอยู่ที่3คูณ2เมตร50ประมาณนี้นะครับ เข้ามาชมกันส่วนใหญ่จะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำครับในส่วนของชั้น2นะครับ ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่คือโถงบันไดนะครับ สวยงามนะครับ ด้านบนก็เป็นยิปซัมฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปานะครับนี่ถ้าเกิดว่าติดตั้งโคมไฟ ระยะ chandelier นะครับ ยาวๆนะครับถือว่าสวยเลยนะครับลงตัวเลยแล้วก็ม่านครับม่านยาวๆนะครับถึงพื้นสวยงามทีเดียวนะครับ ก็ตรงข้ามของโถงชั้น2ก็เป็น ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนครับมีอยู่3ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนห้องนี้กันครับประตูครับเป็นประตู บานลูกฟักนะครับ80สูง2เมตรสีขาววงกบเป็นไม้สีน้ำตาลนะครับ ลูกบิดก้านโยกประมาณนี้นะครับ ห้องนอนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณ3คูณ3เมตร50นะครับ ก็ติดตั้งม่านโดย SR ผ้าม่านอีกแล้วนะครับสวยงามนะครับท่านผู้ชม ท่านใดสนใจติดตั้งม่านก็ติดต่อมาได้เลยนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ด้านบนก็เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ลายไม้ ประมาณนี้นะครับ ด้านนอกก็เป็นระเบียงนะครับระเบียงเล็กๆยื่นออกไปจาก หน้าบ้านนะครับหน้าห้องนอนประมาณ1เมตรนะครับเป็นระเบียงสแตนเลสทรงกลมนะครับกันตกนะครับ อันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟดาวไลท์4โคมนะครับขนาด4นิ้วแล้วก็ซาลาเปา1โคมนะครับ ไปดูมุมตรงข้ามกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นออกไปยังนะครับระเบียงนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มีระเบียงนะครับเอาไว้ออกมา สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับยามเช้ายามเย็นนะครับ หลังจากตื่นนอนในวันนี้นะครับถัดมาก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ ห้องนี้ครับประมาณนี้นะครับ ห้องนี้พิเศษนะครับมีระเบียงนะครับใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นระเบียงที่สามารถที่จะจัดปาร์ตี้สังสรรค์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นห้องขนาด ประมาณ3.50 เมตรคูณ3เมตรนะครับเท่ากันนะครับประตูหน้าต่างก็จะเป็น ตารางลูกฟักนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสตัดเขียวนะครับ ม่านจีบซ่อนรางนะครับ หน้าต่างมีอยู่2ช่องตรงนี้แล้วก็ประตูบานใหญ่ตรงนี้เชื่อมไปยังในส่วนของ ระเบียงนะครับด้านนอกนะครับ เดี๋ยวดูมุมตรงข้ามกันก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของระเบียงนะครับ ตรงนั้นก็เป็นประตูที่เดินเข้ามานะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวของห้องนอนห้องหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับก็มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับมี rain shower hand shower ให้นะครับ ตรงกลางก็คั่นด้วยโมเสกนะครับก็ถือว่าเจ้าของบ้านอยู่แล้วก็อาจจะรีวิวได้ไม่นานครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวดูแบบคร่าวๆกันนะครับ ฉากกั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ดูได้ไม่นานครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเจ้าของบ้านเยอะครับ ประตูบานเลื่อนนะครับเลื่อนได้2บานนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับออกมานั่ง ปาร์ตี้กันได้เลยนะครับแบบ จุใจเลยนะครับ ก็ขนาดอยู่ที่ประมาณ6 คูณ 6 เมตรนะครับในส่วนของ ระเบียงตรงนี้นะครับระเบียงที่อยู่ใต้ชายคานะครับไม่ได้อยู่ outdoor นะครับเป็นระเบียงที่มีชายคานะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้านะครับโคมไฟซาลาเปา2โคมนะครับ ก็เดินออกมาก็มองเห็นบรรยากาศรอบบ้านได้180 องศาเลยนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าฝนมาทำนามาสวยงามมากครับวิวนะครับรอบบ้านหลังนี้นะครับสแตนเลสทรงกลมนะครับ กันตกนะครับ กระเบื้องปูพื้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โซนพักผ่อนนะครับ กินลมนะครับ สามารถนั่งได้ทั้งวันเพราะว่า อยู่ใต้ชายคาใต้หลังคานะครับ ดังนั้นก็จะเป็นประตูนะครับแล้วก็ห้องนอนนะครับเป็นห้อง master bedroom มีห้องน้ำในตัวมีระเบียงขนาดใหญ่นะครับ เป็นของตัวเองนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องน้ำรวมแล้วก็ในส่วนของห้องนอนที่3กันนะครับ ห้องน้ำรวมอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับดูห้องน้ำรวมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ ยังไม่มีข้าวของนะท่านผู้ชมห้องน้ำรวมก็ประมาณนี้นะครับประมาณ1.50 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ ประตู UPVC ครับกระจกพ่นฝ้าขนาด70สูง2 เมตรนะครับ วงกบได้ไม้จริงนะครับ ทาสีน้ำมันเงานะครับ มีการแบ่งส่วนแห้งส่วนเปียกนะครับ นี่ก็อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับแบบแขวนนะครับผนังก็กรุด้วยกระเบื้องบุผนัง ลวดลายประมาณนี้เลยนะครับคล้ายๆกับโมเสกเลยนะครับ แต่ตรงนี้เป็นโมเสกนะครับ เดี๋ยวดูมุมกว้างกันนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นโซนแห้งนะครับมี top วางของด้วยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ เช่นเดียวกันกับในส่วนของห้องน้ำรวมชั้นหนึ่งนะครับเป็นตู้แขวนนะครับและมีกระจกเป็นบานเปิดนะครับ โมเสกนะครับตรงนี้ top เป็นหินแกรนิตนะครับ ชักโครกก็ได้ two piece นะครับ two piece ขนาดใหญ่เลยนะครับ ฉากกั้นก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ผนังตรงนี้ก็เป็นผนังสีชมพูนะครับ มี rain shower hand shower นะครับช่อง built-in ครับวางอุปกรณ์อาบน้ำแจกันดอกไม้นะครับ ข้างในก็ตกแต่งคล้ายๆกับโมเสกนะครับเป็นกระเบื้องโมเสก ช่องแสงนะครับตอนนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนเปียกนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ด้านบนก็ได้โคมไฟ2โคมนะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องที่3นะครับเป็น ห้องน้ำสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับ ต่อไปก็เราดูส่วนของห้องนอนครับ ห้องนี้ก็ขนาดก็ประมาณ3 คูณ 3 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ3 คูณ 3 เมตรเป็นผนังโทนสีครีมนะครับม่านพับนะครับของ SR ผ้าม่านนะครับตรงนี้ติดตั้งม่านพับนะครับช่องยาวๆบานฟิกนะครับบาน กระทุ้งอะไรประมาณนี้ช่องยาวๆจะเป็นม่านพับนะครับส่วนหน้าต่างบานยาวจะเป็นม่านตาไก่ม่านจีบนะครับซ่อนรางอะไรประมาณนี้นะครับ หน้าต่างก็เป็นอลูมิเนียมอบขาว ตารางนะครับเป็นตารางรูปฟักนะครับ ก็มีตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมผนังก็ถือว่าเป็นผนังขนาดหนาเลยนะครับเพื่อที่ทำตรงนี้ให้เป็นแบบ คล้ายๆกับเป็น top นะครับ ให้ดูหน้าต่างให้ดูมีมิติขึ้นนะครับถือว่าเป็นผนังที่มีความหนามากเลยครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับยังมีตรงนี้เหลืออีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ ด้านบนครับก็ได้ประมาณนี้5โคมเลยนะครับ standard นะครับท่านผู้ชม โอเควันนี้ก็มารีวิวบ้านสวยๆให้ดูนะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับราคา 3,200,000 บาทนะครับ ก็ดูเป็นไอเดียนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านนะครับที่ใจดีนะให้รีวิวบ้านหลังนี้เป็นแนวทางแล้วก็ติดตั้งม่านนะครับให้กับบ้านหลังนี้สวยงามทีเดียวนะครับ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ